สวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้หลังจากรัฐบาลไทยออกไป เนาะ388ครับ ล่าง06ครับ หนึ่งในนั้นก็คือ เนาะปู่ธุดงค์สายเหนือพี่น้องเนาะเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วครับผมเนาะ งวดก้อนนั้นเข้า3ตัว227ครับ แต่ว่างวดนี้ ได้88เนาะได้8เข้าไปที่88แล้วก็0906ครับ เนาะ FC ได้โชคได้หมานกันว่า พระธุดงค์สายเหนือพี่น้องเนาะ ครับผมนี่คืองวดที่ผ่านมา เนาะ ให้848ครับผมเนาะเลขออก388เนาะล่าง9009เนาะออก06พี่น้องเนาะ แต่ว่าคนซื้อไปครับก็คือสิได้ได้พี่น้องเด้อ เนาะ2ตัวบน2ตัวล่างครับผมสำหรับ พระธุดงค์สายเหนือ เอามาตามให้พี่น้องต่องวดเลยครับผมเนาะ จะเป็นยังไงรอติดตามไปพร้อมกันครับ
เจริญพร
เอาครับผม
ครับ มาฟังปูสีเบาเนาะครับเนาะ FC ครับผม เป็นจังไดก็ปูพุ่มมันคือให้คักแท้848นี่ไหม
ให้ต่องวดเลย
ไอ้ตองวดเลย
โอ้
แต่ตองวดขุนเนาะเฮามาก็ได้แต่ว่าสองตัวลงไปคือ57กับอีหยังล่ะ
47
47กับ57บ่
เออก็หาเจ็ด
47กับ57นะครับเนาะ
เลยดังเลยพี่น้อง47
ดังเลย47นะ โอ้ยบัดแท้มันเรียกดังมันบอกเนาะปูเนาะ
มันบอกเลยหนัง
ครับผม คลิปที่สองมาได้มา90บ่ปู90 91 96บ่ แต่ว่าบ่ได้เอาหัวลงให้ปูเนาะ แต่ว่ามันก็
แต่เก่าจะเอาลงกลับใหม่จะได้แต่เก่า
เอาครับผมนี่ให้พี่น้องเนาะ
ครับผมเอาเบิ่งดูครับ FC ครับผม เบิ่งนำกัน นั่นนะครับ FC ครับหลักฐานมี ยืนยันอยู่นะครับเนาะว่า
เดี๋ยว
ทางทีมงานเพิ่นก็ได้ลงให้อยู่
เห็นบ่
นะครับเนาะ เอานะครับ FC ครับผมใส่ละ 88คือบ่เห็นว่าซั่นว่า
นี่ครับ 848ครับ
โอ้
เกือบเป็น3ตัวแตกพี่น้อง
เอานั่นครับ FC ครับ848มีนะครับเด้อเพิ่นบ่มี ให้ครับเบิ่งดูนะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผมหลักฐานยืนยัน90848เข้า2ตัวตรงๆคือ88กับ06นะครับเนาะเอาหัวขึ้นหัวลงครับ
0990เนาะออก 06พี่น้อง
ครับผม แมนครับผม โอ้
มันก็บ่ตรง
อันโค้งสุดท้ายนี่บ่ได้มาเพิ่นบ่มาย้ำให้บ่ปู่ โค้งสุดท้ายบ่ได้มานี่เพิ่นบ่มาย้ำให้บ่จังได เพิ่นย้ำมาให้ย้ำบ่
บ่ว่าให้กลับเลยเด้อบ่ว่าบ่
บ่ให้กลับเด้อเอาหัวลงบ่ว่าติ
บ่
โอ้
มีแต่ว่า90 90
แม่น
ฮ้องบอกติปู่
บอกวางคำๆ วางสิ อันเรื่องงานนี่วาง
โอ้
หัวขวัญอากๆ อยู่
เนี่ย
โอ้ย
ฮะ
หัวขวัญข่อย
โอ้ เอาพี่น้อง
เจ้าอย่ามาอย่ามาเยาะเย้ยเด้อว่าซั่นดอก
งวด
เออ
เอ้า หัวขวัญไหนปู่
เอ้ย เสียงอัน
หัวเราะบ่
หัวเราะแล้ว
เอ้า ออกมาจากป่า
ออกมาจากป่า
โอ้
ว้าย
เอ้า
มายืนหัวเราะเลย
แม่ขาวเนาะ
ฮะ โอ้ เป็นแม่ขาวบ่มา
แม่ขาวนั่งอยู่นี่แม่
โอ้
นั่ง เอ้า
เอาแม่
คือผ้ากูคือจังบ่มีสีขาวตัว
อ๋อ
นั่งอยู่บ่นี่แม่
ครับ เอ้า แม่ขาวมาแต่ไสน้อวะติ
แม่ขาวย่างออกมาเลยแล้ว ย่างออกมา มาฮอดหั่นบ่เห็นเหมือนเดียวไปห้วยจังได๋วะ โอ้ แม่ขาวก็มีตัวนี้
แม่ขาวก็มี เออ
เออ สิแม่น สิแม่นภูมิอันนี้แหละ
โอ้ ภูมิเพิ่นอยู่นี่แหละบ่
อยู่สายนี่ อยู่สาย
ครับผม
แม่นน่ะ ลูกน้องอันแม่ตะเคียนนี่แหละ ประมาณนั้น
บ่แม่นแม่ตะเคียนติ
บ่รู้คือกัน
แปลงกายมาติ
โอ้ แปลงกายมาเด้ เพิ่นห่มขาวห่มหยังมา
เออ สิแม่น
เพิ่นห่มสบายแน่ ห่มขาวแน่เด้ แม่ตะเคียน
เออ
ผู้เฒ่าแม่นบ่
ก็
ผู้เฒ่าบ่
ก็เหลียวเบิ่งมันก็บ่จักว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่มเนาะ
โอ้ ต้องเป็นสีขาว
เออ ห่มขาวอยู่แล้ว
โอ้
ออกมาหาเลย อันผู้มาหัวเราะนี่เด้ ปู่เป็นผู้ใด ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายหัวเราะ
ผู้บอกก็ 0990
เออ ผู้ชาย
โอ้
ผู้ชายนะ สัมผัสได้อยู่เป็นผู้ชาย แต่ว่าผมขาวนี่เป็นแม่ญิง
หัวเราะอากๆ เลยว่าติ
หัวเราะอากๆ เลย
โอ้โธ่
ว้าย
เมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่า เอาไปให้เขารวยเลย ตัวไหนล่ะ ตัวไหน เอาไปให้เขารวยเลย ว่าซั่น บอกตัวเลขนะแม่ ว่าซั่นดอก เอาไปให้เขารวยโลด ว่าซั่น
โอ้
โอ้
เขียนไว้นี่
เมื่อคืนนี่
ปู่บอกเป็นตัวบ่ เอาปู่บอกคนเดียวเข้าไปปู่
เดี๋ยว
ฮะ โอ้ เมื่อคืนนี่เอาไปให้เขาด้วยเลย
เอาไปให้เขารวยเลย ว่าซั่น
โอ้ ต่องวดเลยติเดี๋ยวนี้
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
เออ
เอ้า
ฝันเมื่อคืนนี่เด้ เด้
ฮะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
เอ้า
โอ้ เลขบ่ทันได้ออก บอกต่อเลยตัวนี้
ต่อเลย
โอ้
โอ้ เอาไปให้เขาด้วยเลย
<laughs> นี่แหละ นี่มีในนี่เด้อ เลขเด้อ
โอ้
เอา เอฟซีได้ต่องวดเลยครับ เอฟซีครับผม บอกก่อนเลขออกเลย
โอ้
เลขบ่ทันออกบอกต่อเลย
อุบไว้ซะก่อนก็ได้ อย่าฟ้าวออกอัน อย่าฟ้าวออกอากาศก็ได้ ปะทะอันนั้นซะก่อน
อุบจังได๋ปู่
เดี๋ยวออกโลดบ่
เว้ย
โอ้ย มันสิบ่ดังคือว่าหันบ่ 7447 บ่
ก็แล้วแต่แล้ว เออ แล้วแต่เด้อ แล้วแต่
ออกก่อนหมู่มันสิบ่ดังกว่าหมู่บ่แม่
โอ้ เพิ่นมาบอกมื้อคืนเลย
แม่น เอาไปให้เขารวยโลดว่าซั่น
โอ้โห
บอกได้เป็นโตพร้อมเลยบาดนี้
เออ เป็นโตเลยแหล้ว
ป๊าด พี่น้องเอ้ย
ล่างเป็นล่าง บนเป็นบนนะ
โอ้ บอกทั้งบนทั้งล่างบ่ปู่
สามตัวบน สองตัวล่าง
แม่น
โอ้โห
โอ้ มาให้ต่องวดไว้เลย
ปัดโธ่ ปัดโธ่ เอาแข็งๆ เลยครับ เอฟซีครับผม บาดนี้
เพิ่นดีดีเด้อ แต่ว่าไอ้สี่พระองค์เพิ่นนี่ เพิ่นขอก็บ่มีเหล้ามาให้กินเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นเฮ็ดอันอิหยัง เฮ็ดท่อน้ำเพิ่นว่า เพิ่น
ครับ
เขากำลังเฮ็ดท่อน้ำๆ
มีแต่ขอซื่อ
มีแต่ขอซื่อๆ เอาไปขอ
มื้อให้ 848 น่ะ
เออ
อ้าว
ก็บ่รู้แล้วว่าซั่นดอก ก็บ่รู้ ลูกหลานบ่รู้อีหลี
โอ้ เพิ่นมักน้ำทิพย์ติปู่
แม่น อันลูกน้องบริวารเพิ่นนะ โอ้ เขาเห็นนั่นน่ะ สี่พระองค์ได้อยู่
โอ้
สี่พระองค์เด้อ วันที่ 16 แม่นบ่
ครับผม
ออกวันนี้ ออกวันที่ 16
ปาดโธ่ หัวแต่เคยฟ้อยพี่น้อง เลขบ่ทันได้ออก บอกต่อไว้เลย
ไม่ บ่เคยมีเลย
บ่เคยมีแม่นบ่ปู่
บ่ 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 บ่
ไปมาก็บ่เคยมี
บ่
ขึ้นเหนือล่องใต้มาก็บ่ทันเป็นจังซี่
บ่
โอ้
นี่แหละเทื่อแรกในชีวิตเลยแหละนี่ เทื่อแรกในชีวิตเลยเด้
เอาไปให้เขารวยโลดติ โอ้
คือสิแน่แท้ล่ะ คิดในใจ เนาะ แม่นบ่
โอ้ย บ่ว่าล่ะปู่
ฮะ
บ่ว่าแล้ว
คือสิแน่นอนแท้
โอ้
คือสิแน่นอนแท้
ให้มาเป็นตัวเลย
ให้มาเป็นตัวเลย ผมเขียนใส่กระดาน
เขียนใส่กระดาษให้
กระดาน มีกระดานกระดานดำๆ
โอ้
ของเพิ่น
เขียนใส่กระดานดำให้ โอ้
บัดนี้เมื่อขึ้นมาก็เลยมาจดไว้
ปู่ก็จำได้เลย
โอ้ ก็จำได้แหล้วเนาะ
โอ้
ขึ้นมาของเงินปากกากับอันแอบยาเนี่ยมันอยู่นำกันอยู่แล้วเนาะ ที่แรกเขียนใส่มือแล้ว ยังอันบัดเบิ่งบาดนี้ยังอันเบิ่ง
เอาเบื้องต้นเอาไปส่ำนี้ก่อน
เปิดพ้อเลย
โอ้
เปิดคอเลย บ่ทันได้เน้นเด้อ บ่ทันได้เน้นเด้อ
ปล่อยก่อนได้เปรียบละปู่
บ่ทันได้เน้น บ่ทันได้เน้น
เฮาบ่ทันเน้น บ่ทันหยัง แต่ว่าเพิ่นบอกมาจังซี่ เฮาก็เอาไปก่อนเนาะ
บ่ทันได้เน้นได้หยังเด้อ แต่ว่าเพิ่นให้มาจังซั่นก็เลย มานี่มันก็บ่ได้อันนั้นเนาะ พอแต่อันนั้นมาบ่เคยเป็นจังซี่เทื่อเนาะ
โอ้
บ่เคยมีอีก
บ่เคยมีแบบนี้อีกเด้
บ่ ธรรมดาคันออกมื้อสองมื้อมาขอได้อยู่ เพราะว่าเอาก่อนหมู่จังซี่น่ะ ได้แน่
ครับ
เพราะว่าอีกมื้อสองมื้อเขามาโลด เพิ่นมาขอ ตรงกับที่เฮาบ่
ครับ เอา หาเบิ่งครับ เอฟซีครับผม
โอ้
ยังไง ยังไง
เอาไปต่องวดเลยแม่นบ่
ต่องวดเลยเลย
โอ้ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
สิมีใส่อีกเนาะ
คันมันเข้าตัวนี้แล้ว โอ้โห ระเบิดระเบิดเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย เตรียมหาไว้เด้อ มีโอกาสดังอีกแท้พี่น้อง
งวดที่สาม
มีโอกาสดัง มีโอกาสอั้นอีกแท้
มานอนอยู่นี่สองงวด เข้าทั้งสองงวด
ปาดโธ่ ปาดโธ่ โพดแล้ว โพดแล้ว
งวดแรกก็ได้สามตัว งวดที่สองได้ทั้งบนทั้งล่าง โอ้
ปาดโธ่พี่น้อง ซ้ำบ่นำมาให้ไว้ต่องวดแล้ว
ต่องวดเลย
ปาดโธ่
ดีครับผม โชคหมานร่ำรวย
อ้าว แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ สามตัว แล้วก็สองตัวด้วย เขียนใส่กระดานไว้อย่างบักจังเลยพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับ